โอ้ย นั่นไง
พอกินกงแม่กินกง พอกินกงแม่ก็กินกง พอกินกงหนึ่งแม่กินกงหนึ่ง คนละกง เฮ้ยกงเรากินกัก เมียกินกงเรากินหนึ่งกัก เมียกินกงหนึ่งเรากินกักหนึ่งเป็นกงกะกัก ตากินไปขวดหนึ่ง ยายกินนิดหน่อย พวกเรามาล้อแลก พอตกเย็นเมาไม่ต้อง เดินไปเซ่มากินอีกขวดนึง เดินไปเซ่มากินอีกขวดนึง ดื่มมันเข้าไป ดื่มมันให้เมา เมามากไม่ดี เมื่อกี้เรื่องราวของคนที่เมาในคาเฟ่ มาฟังเรื่องราวครอบครัวของผมอะ
ครับ
ครอบครัวติงต้อง
ครับตอนนี้แตกแยกแล้วด้วย
เพราะติงต้องแม่ติงต้อง พอติงต้องแม่ก็ติงต้อง มีลูกสองคน ผู้หญิงหนึ่งคน ผู้ชายอีกคน
สองคนสองคน
คนโตก็เป็นทอม ลูกคนเล็กนั่นก็เป็นตุ๊ด
โอ้ยเป็นกระเทย
ผมเป็นคนบ้า เป็นนักร้องพันหน้าชื่อซ่าหมาว้อขอเสียงหน่อย เคยเป็นคนเด็ก เคยเป็นคนดัง เคยมีเมียเป็นดารา เกือบตายก็เป็นมะเร็ง เป็นมะเร็งระยะสุดท้าย แต่ก็หายด้วยกำลังใจ ใช้ดนตรีบำบัด ใช้ธรรมะบำบัด เป็นจิตอาสา เยี่ยมคนป่วยช่วยคนเจ็บเก็บคนตาย ขายอารมณ์ขัน แบ่งปันความสุขนะจะบอกให้
เนี่ยนะ
ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาไม่เห็นปลาร้าไม่สั่งข้าวเหนียวไม่เห็นก๋วยเตี๋ยวไม่สั่งตะเกียบไม่เห็นทำเนียบไม่เข้าศาลา ไม่เห็นคนพันหน้าไม่เห็นซ่ามาว่า ปรบมือหน่อย
โอ้โหเขาเป็นคนร้องเพลงโฆษณาโค้กนะเนี่ย
โอ้สุดยอด
โฆษณาโค้กด้วย
ใครก็นึกว่าเป็นแอดคาราบาวแต่จริงๆพี่ซ่าเป็นคนร้องให้ฟังนะท่อนเลยโค้ก
ครับ นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
โค้กส่งเสริมคุณค่า แห่งความเป็นไทย เครื่องดื่มโค้กแน่พูดเสียงหล่อด้วย
สวัสดีครับพี่น้อง
ใครก็นึกว่าเสียงพี่แอดคาราบาว
ครับ
เมื่อกี้ใครมาแทนแอด นี่ที่ไหนเนี่ยถ้าสุพรรณผมแอดไม่เล่นนะครับ
ธรรมดา
นี่เป็นวัดนวลจันทร์แอดถึงแสดง
เอางี้ดีกว่า
เดี๋ยวจะมีเดี๋ยวเวลาจะถึงแล้ว
ใกล้เข้าถึงพิธีการแล้วขอบคุณนักดนตรีมากขอบคุณมากครับขอบคุณ
คุณกิ๊ฟครับคุณกิ๊ฟ
พี่กิ๊ฟฮะ
คุณกิ๊ฟครับเชิญครับ
พี่หนูดอกกระโดนมาแล้วฮะ
ขอเชิญครับคุณ
สวัสดีอาจารย์